สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เพื่อนๆแต่ละคนล้วนมีบุคลิกลักษณะนิสัยและความชอบที่แตกต่างกันออกไป บางคนเป็นสาวหวานชอบความมุ้งมิ้ง บางคนเป็นสาวเปรี้ยวชอบความเฉี่ยว หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นสาวมั่นพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า เรื่องความรักกับความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลในมุมมองของสาวมั่นมาฝากเพื่อนกัน แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย เจ็ดสไตล์ความรักแบบสาวมั่นนะครับ เรามาดูกันที่ หนึ่ง ไม่ทิ้งความเป็นตัวเอง แม้จะมีความรักมีใครสักคนเข้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวย แต่สาวมั่นก็จะไม่มีวันหันหลังให้กับความเป็นตัวของตัวเอง พวกเธอยังคงเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หรือไปเข้ายิมออกกำลังกายอย่างหนักแบบที่เคยทำมา นั่นเป็นเพราะว่าพวกเธอมองว่าความสัมพันธ์ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการคบกัน แล้วเป็นตัวของตัวเองได้ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่าเธอไม่รักคุณผู้ชายนะครับ แต่เธอชอบความรักแบบที่สบายๆ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมาย ก็เท่านั้นเอง สอง ไม่ตามติด เพราะเหตุผลเดียวที่พวกเธอไม่ถามซักไซ้วุ่นวาย เวลาผู้ชายจะออกไปไหนมาไหน ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเธอไม่ห่วงหรือว่าไม่สนใจ แต่เป็นเพราะว่าเธอเชื่อใจและมั่นใจคุณผู้ชายมากพอๆกับที่มั่นใจในตัวเอง พวกเธอจะไม่มาตามติดชีวิต หรือว่าสิงร่างคุณผู้ชายเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรอกนะครับ แล้วคุณผู้ชายเองก็ห้ามมาเกาะติดชีวิตเธอด้วยเช่นกัน รักกันบนความเชื่อใจแบบนี้แหละ มุมมองของความรักในสไตล์ของสาวมั่นนั่นเอง สาม มีอะไรก็พูดกันตรงๆ ไม่ต้องห่วงว่าเวลาเธองอนหรือไม่พอใจอะไร เธอจะไม่ยอมบอก ปล่อยให้หนุ่มๆไปงมเข็มในมหาสมุทรเอาเอง เพราะว่าเราสาวมั่น เธอชัดเจนกับคุณแทบทุกเรื่อง รวมไปถึงเวลาที่อยากรู้ว่าคุณคิดจริงจังกับเธอมากแค่ไหน เธอก็จะถามคุณออกมาตรงๆด้วยเช่นกันนะครับ สี่ ไม่หึงหวงจนเกินไป เหตุผลสั้นๆสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เธอเข้าใจว่าการมีเพื่อนต่างเพศเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เพราะคงเป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งจะรู้จักหรือพูดคุยเกี่ยวกับเพศเดียวกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่พฤติกรรมที่ล้ำเส้นเกินพอดี เหล่าสาวมั่นเองก็จะไม่ออกอาการหึงหวงให้เสียสุขภาพจิตหรอกนะครับ ห้า ไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ช่างไม่ปลอดภัยกับร่างกายและจิตใจของเธอ สาวมั่นไม่มีการรีรอนะครับ ที่จะถอยออกมาจากตรงนั้น เพราะพวกเธอมองว่าไม่ควรเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่สามารถทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจได้ หรือว่าทำให้เธอเชื่อใจได้ เพราะฉะนั้นการเลือกเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยตัวเอง จึงเป็นทางออกที่พวกเธอมักจะเลือกใช้มากกว่าการขอร้องให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงนะครับ หก ไม่ขยันโพสต์ลงโซเชียล สาวมั่นหลายๆคน พวกเธอจะไม่ค่อยอยากรู้เรื่องส่วนตัวของคนอื่นมากเท่าไหร่ และพวกเธอก็จะไม่ค่อยชอบให้ใครมาวุ่นวายกับตัวเธอมากด้วยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องรักๆที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นหนุ่มๆไม่ต้องแปลกใจเลย ถ้าเวลาออกเดทสาวมั่นทั้งหลายจะไม่ค่อยอัพอะไรลงโซเชียลมากมายนัก ไม่ใช่ว่าเธอไม่ยอมให้คุณมีตัวตนนะครับ พวกเธอเปิดเผยชัดเจนไม่ปิดบังอยู่แล้ว เพียงแต่จะประกาศให้โลกรู้บ่อยๆว่าเธอคิดอะไรทำอะไร รู้สึกยังไง มันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเธอก็เท่านั้นเอง เจ็ด ไม่โทษตัวเองถ้าความสัมพันธ์ต้องจบ ด้วยความที่เธอทุ่มเททำทุกอย่างด้วยความมั่นใจทำให้พวกเธอไม่มีอะไรติดค้างในใจอีกต่อไป ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องจบลง เธอจะไม่พาตัวเองดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความเศร้า ด้วยการแบกความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้ แต่จะปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป โดยไม่โทษใคร หรือไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บ ด้วยการหวนนึกถึงเรื่องแย่ๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเห็นพวกเธอยังคงหลั่นล้าได้ ถึงแม้ว่าจะผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมา แต่ใช่ว่าจะตัดสัมพันธ์แล้วไม่เสียใจนะครับ แค่ไม่อยากแสดงออกมามากมาย ก็เท่านั้นเองแหละนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ็ดสไตล์ความรักแบบสาวมั่นที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ แล้วท่านเมื่อเราฟังข้อมูลนี้แล้ว มีสไตล์ความรักแบบสาวมั่นเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีข้อมูลความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ